และนิทรรศการผลงานสตรีที่ได้รับรางวัลจากนานาชาติได้แก่
อันนี้เป็นระบบช่วยจัดยาสำหรับสถานพยาบาลขนาดเล็ก
ครับ
มันเป็นยังไงครับ
Handicraft Waste by Lacquer
คือ
มันเกิดปัญหาอะไรก่อนตอนแรก
Technique นะคะจากวิทยาลัยศิลป
ยามันจัดยากหรือว่าไง
ใช่ครับเนื่องจากในโรงพยาบาลครับมีตู้ยานะครับ
หัตถกรรมนครศรีธรรมราชนะคะ
อ่า
เดิมๆอยู่แล้วก็ต้องใช้ความชำนาญในการจัดยานะครับ
และในส่วนของ
อืม
อันนี้ก็เลยผมก็เลยทำมาเพื่อคนที่ไม่ค่อยชำนาญครับ
ภาคกลางนะคะ ได้แก่อุปกรณ์
อ่า
ก็คืออย่างเช่นโรงพยาบาลขนาดเล็กนะครับ
ผ่าผลไม้นะคะวิทยาลัยการอาชีพท่าแพค่ะ
อ่า
เช่นอนามัยอะครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อ่า
เขาไม่มีคนจัดยาอยู่นะเอ้ยไม่มีแบบว่าพวกเภสัชที่เขาชำนาญนะครับ
นะคะ เครื่องตรวจหาวัตถุระเบิดและสิ่งแปลกปลอมใต้ท้องรถวิทยาลัยเทคนิค
เภสัชเฉพาะด้านไม่มี
จะเป็นอาสาสมัครมาทำการจัดยาให้ครับ
บึงกาฬ นะคะส่วนภาคเหนือนะคะเครื่อง
อ่า
ผมก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อลด
ตัดทางเล็กอเนกประสงค์สำหรับครัวเรือนนะคะ
เวลาในการจัดยาแล้วก็
อ่า
จากวิทยาลัยเทคนิคลำปางนะคะ
ช่วยให้เขาจัดยาได้ถูกต้องด้วยครับ
อ่า
และ
ก็เริ่มจาก
ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครนะคะได้รับรางวัล
เมื่อเขาจะจัดยานะครับเขาก็มากดดูในรายละเอียดครับแล้วหน้าเว็บเนี่ยสามารถสั่งยาได้ด้วยครับ
นานาชาติ ในส่วนของหุ่นยนต์ ฉุกเฉินวิทยาลัยเทคนิค
อ่า
ก็คือมีหน้าหมอแล้วก็หน้าเภสัชกร
ฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะ ส่วน
อ่า
ก็คือเริ่มจากหมอสั่งยาก่อนนะครับ
นิทรรศการผลงานสตรีด้านความปลอดภัยนะคะภาคใต้นะคะ
อ่า
สามารถดูรายชื่อผู้ป่วยได้
ที่รับรางวัลนะคะได้แก่ หุ่นเตือนภัย
เลือก
แล้วก็เลือกยาได้ครับ
ร่มไม้แนวปะการังนะคะจากวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีนะคะ
อ่า
ภาคกลางนะคะไม้งามจับโจรนะคะจากวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกมหานคร
เราเลือกอะไรรับประทานเวลาไหน
ภาคตะวัน
ครับเช้า
เช้ากลาง
ออกเฉียง
กลางวัน
วันเย็น
เหนือนะคะชุดจุดตรวจและสกัดกั้นออนไลน์เพื่อความมั่นคงวิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬ
เย็น แล้วก็มีก่อนนอนก็ เพิ่มได้ครับ
ภาคเหนือนะคะอุปกรณ์แจ้งเตือนเด็กติดในรถจากวิทยาลัยเทคนิคลำปาง
ก็คือเพิ่มยาไปเลย พอบันทึกรายการเสร็จนะครับ
ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานค
อ่า
ก็รายการยาก็จะเข้าไปอยู่ในโหมดจัดยาครับ
รระบบภาพอัจฉริยะ จากวิทยาลัย
อ๋อ
สามารถดูรายละเอียดได้ว่ามียาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เทคนิคนิคม ระยองค่ะนี่ก็คือ
ครับครับ
เมื่อเรากดปุ่มแสดงที่กล่องยาก็จะมาขึ้นตรงหน้านี้ครับ
ผลงานที่เข้าร่วมจัดนิทรรศการสุดยอด
อ๋อพอกดปุ๊บมันจะมาแสดงตรงนี้
ก็คือเป็น จุดที่เขาต้องไปหยิบครับว่า
นั่นเองค่ะ
ก็จะมีรายชื่อยาแล้วก็จำนวนที่ต้องหยิบครับ
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะได้เข้าเยี่ยมชมนิทรรศการนะคะที่ห้องประชุม
อย่างเช่นอันนี้แจ้งอยู่อะ
เรียนในมหด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ที่เราพิมพ์เมื่อกี้
ครับก็คือดึงข้อมูลจากตรงนี้มาครับ
ดึงมาตรงนี้
ครับ
อืม
ก็คือในกล่องนั้นก็จะเป็นยาเฉพาะเลย
อันนี้คือก็มาหยิบได้เอง
ครับเป็นเภสัชหรืออาสาสมัครครับเป็นคนมาหยิบ
ก็คือให้คนมีความรู้เท่านั้นคนนั้นต้องมีความรู้เกี่ยวกับด้านยา
ครับก็มีนิดหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็พอกดรับยาเสร็จแล้วเอ้ยหยิบยาเสร็จก็นี่ครับกดปุ่มปิดไฟเพื่อกันพลาดหรือกันลืมหยิบซ้ำอะไรเงี้ยครับ
อ๋อปิดไฟ
หรือจะกดตรงด้านนี้ก็ได้
ก็รู้ว่าหยิบไปแล้ว
ครับถ้ากดด้านนี้ก็คือมันก็จะดับหมดเราก็จะเก็บข้อมูลการจ่ายยาของครั้งที่แล้วไปด้วยครับสามารถดูประวัติได้ครับ
ประวัติ ประวัติได้มีการ กินยาอะไรไปบ้าง
ครับ
สองกล่องนี่เหมือนกันไหมหรือว่ายังไง
เหมือนกันครับอันนี้สามารถเพิ่มกล่องได้เรื่อยๆครับ
อ๋อต่อ
ไม่จำกัดเลย
ไปได้เรื่อยๆด้านข้าง
ตามจำนวนยาที่ต้องการ
ต่อด้านข้างมาอีกได้
ครับ
อืมแล้วนี่มีการทดลองไปใช้จริงใช่ไหมเนี่ย
มีครับที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโคกสลุง
โอเค
มีการเซ็นรับรองเลยครับ
โอเคไม่เป็นไรอันนี้ลองใช้จริงแล้วเราใช้จริงแล้วคุณหมอว่าไงไหมแพทย์สาธารณสุข
ก็มีความพึงพอใจครับ ก็อยากให้พัฒนาต่อครับ
ครับ
ครับ
แล้วอันนี้เหมือนกับ
อันนี้เป็นเวอร์ชันแรกที่พัฒนา
อ๋อเวอร์ชันแรก อันนี้มันคล้ายๆกับไอ้กล่องเก็บพวกสกรูนะ
ใช่ครับ
ดูเนาะเอ้ยหรือว่าแพทย์ก็ใช้นี้ด้วย
ก็มีใช้ครับ
มันใช้ง่ายฮะ
ครับมันหยิบง่ายอะไรง่ายครับ
คืออันนี้ดึงไม่ได้แต่แค่หยิบยังไง
ครับ
อ๋อดึงออกมาไม่ได้ โอเคก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งครับ ราคาค่างวดแพงไหม
อันนี้ตกตู้ละ2,000ถึง3,000ครับ
ตัวละ2,000ถ้าเราขายนี่ขายตรงนี้หรือโปรแกรมหรืออะไร
โปรแกรมครับโปรแกรมด้วยครับมีทั้งหมดเลยครับ
อ๋อมันต้องใช้คู่กัน
แต่คือที่ตอนนี้แพงก็คือแพงตู้ครับตู้มันราคาแพงมาหน่อยอุปกรณ์ไม่ถึงราคาตู้เลยครับ
ก็คือถ้าขายก็คือขายทั้งชุด
ครับ
ทั้งซอฟต์แวร์ทั้งตัวนี้
ครับ สามารถเอาตู้มาเองก็ได้ให้เราไปติดตั้งระบบก็ได้
แล้วราคาคิดไง
ก็ตามจำนวนที่ใช้อะครับ
อย่างเช่นอันนี้หนึ่งแถวหนึ่งแถว
หนึ่งแถวตก1,000 บาทครับ
1,000 บาท
รวม ทุกตัวเลยครับแล้วก็โปรแกรม
โปรแกรมด้วย1,000 บาทถ้าซื้อเพิ่มก็ซื้ออีก1,000
ครับ
อ๋ออย่างนี้ไปเรื่อยๆโอเคพอเข้าใจคร่าวๆ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปที่วิทยาลัยอะไรนะพวกเรา
อาชีวศึกษาพิษณุโลกครับ
พิษณุโลกแผนกอะไรนะ
ครับ เทคโนโลยีสารสนเทศครับ
มีอะไรจะเสริมเพื่อนไหม เพิ่มเติมมีไหมไม่มีนะโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ